สวัสดีครับ วันนี้ก็เรามาถึงหัวข้อที่เกี่ยวกับ MOS Differential Pair กันนะครับ ก็ก่อนอื่นก่อนที่จะไปถึงเนื้อหาอะไรต่างๆเนาะผมอยากจะขอพูดถึงที่มาของตัว differential pair นะครับว่าทำไมมันถึง ค่อนข้างสำคัญสำหรับการออกแบบ IC ต่างๆนะครับ ก็ผมจะขอทำการเพิ่ม พูดถึงเรื่องพวกนี้ก่อนละกันนะครับ เราอาจจะต้องใช้ เวลาค่อนข้างพอสมควรเลยนะครับก็ลองมา พูดถึงว่าทำไมไอตัว differential pair เนี่ยค่อนข้างมีความสำคัญนะครับ ไม่ว่าจะเป็น MOSFET หรือ BJT เนาะ อยากให้ลองพวกเราจินตนาการเนาะ ถึงว่ามีเหตุการณ์หนึ่งสมมติเราไปทำงานละแล้วหัวหน้าบอกว่าให้เราออกแบบ นะครับ บอกว่าลองจินตนาการเนาะว่าพวกเราเนี้ยไปทำงานละ นะครับ บอกว่าหัวหน้าบอกว่าให้เราออกแบบ พัฒนา วงจรที่เป็น receiver นะครับ receiver IC เนาะ integrated circuit นะครับ ก็การที่จะทำอย่างนั้นได้เนาะ ลำดับแรกเนี่ยมันก็จะต้องมีอะไรครับ antenna ถูกไหมครับ antenna เนี้ยเราก็จะต้องต่อเข้ากับตัวไม่แน่ใจผมเคยพูดไหมครับ LNA นะครับ เนาะในทำนองนี้นะครับไอตัว LNA เนี่ยย่อมาจากอะไรครับ Low Noise Amplifier นะครับ ตรงนี้อย่างที่บอกเนาะเราลองจินตนาการว่าเราต้องการออกแบบในตัว receiver IC ตัวนี้ นะครับลำดับแรกมี antenna นะครับ แล้วบังเอิญในตัวนี้นะครับ ถ้าพูดถึงรับสัญญาณจาก สายส่งเนาะไอ้ตรงพวกสายส่งของค่ายมือถือต่างๆเนี่ย คุณลักษณะของสัญญาณที่เข้ามายังสาย antenna พวกนี้จะมีคุณลักษณะคล้ายๆกัน นะครับ ก็คือมีขนาด ที่เล็กนั่นเองเนาะสัญญาณยังมีขนาด ความแรงน้อยนี่เอง นะครับ แล้วบังเอิญเนี่ยเวลาเราเดิน ออกแบบลวดลายวงจรเนี่ยเราไม่สามารถเลี่ยงได้ว่า บริเวณ antenna ตัวนี้นะครับ อาจจะมีโอกาสผ่านตัวสัญญาณที่เป็น clock นะครับ สัญญาณที่เป็น clock เนาะก็ clock นี้ก็เป็น high frequency content ถูกไหมครับ แล้ว ตรงสัญญาณพวกนี้ นะครับอ๋อตรงนี้มันไม่ได้ถือว่าช็อตกันนะครับ เพราะว่าเวลาออกแบบ เวลาผลิต IC เนาะไม่แน่ใจว่าจำวิดีโอที่ผมเคยเปิดดูได้เปล่า มันคล้ายๆสร้างบ้านนะครับ เหมือนกับว่า ถ้าอันนี้เป็น cross section เนาะ นะครับมันก็จะมีชั้นตรงกลางนี้ ที่เป็นชั้นฉนวน ใช้สีอะไรดี สี ส้มแล้วกันนี้ นะครับเป็นชั้นฉนวน นะครับแล้วตรงนี้อาจจะเป็นเส้นโลหะ นะครับอันนี้เป็นเส้นโลหะที่ ส่งสัญญาณ clock ไป นะครับแล้วเส้นด้านบน ก็อาจจะเป็นเส้นที่รับสัญญาณ สัญญาณเข้ามานะครับจะเห็นได้ว่านี้มันไม่ได้ช็อตกัน นะครับเหมือนตรงนี้ เนาะก็คือมันอยู่สัญญาณเนี่ยเดินกันอยู่คนละ ชั้นของ เส้นลวดตัวนำนั่นเอง นะครับแต่อยู่บนแผ่นซิลิคอนเดียวกัน นะครับบางทีบริเวณนี้ก็อาจจะต้องถูกปิดด้วยชั้นฉนวนด้วยเช่นกัน นะครับอันนี้ก็จะเห็นได้ว่านะครับมีชั้นสัญญาณเนี่ยเดินอยู่ชั้นหนึ่งเส้น clock เนี่ยเดินอยู่อีกชั้นหนึ่งเห็นครับมันมีชั้นฉนวนขั้นตรงกลาง มันก็เหมือนอะไรครับ capacitor เนาะ นะครับมันก็เลยทำให้ไอ้ตรงนี้ นะครับ clock ที่เป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมแบบนี้ ไม่แน่ใจว่าเราเรียนไปแล้วหรือยังว่าเราสามารถสร้าง sine wave ใช่ไหมครับที่หลายๆความถี่สร้างออกมาเป็น square wave ได้เพราะฉะนั้นตรงบริเวณนี้ มี high frequency มี harmonic ที่ความถี่สูงค่อนข้างเยอะ นะครับเพราะฉะนั้นมันจะส่งผลกระทบต่อ สัญญาณที่ antenna ตัวนี้รับมาก่อนที่จะเข้า ตัว LNA ตัวนี้นะครับถ้าผมบอกว่าสัญญาณตรงนี้ นะครับมีขนาดน้อย นะครับสมมติรับสัญญาณมาเนี่ยเป็น sine wave นะครับ เป็นสัญญาณ วาดรูปไม่ค่อยสวยเลย สัญญาณ sine wave ในลักษณะนี้ นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรก็บริเวณที่มี การเปลี่ยนแปลงสูงของ clock เนี่ยนะครับบางครั้งมันจะทำให้สัญญาณอย่าลืมนะครับตรงนี้สัญญาณเนาะรับเข้ามาเนี่ย จะมีขนาดค่อนข้างน้อยอยู่แล้ว นะครับพอโดนไอ้พวกนี้เข้าไปเนาะมันก็จะเกิดเป็นอะไรครับเป็น noise เกิดขึ้นมานะครับอาจจะในทำนองนี้ อันนี้สมมุติเนาะนะครับตรงนี้เป็นสิ่งที่เกิดจาก noise ใช่ไหมครับคือเป็นสิ่งที่เรา ไม่ต้องการ ใช่ไหมครับเส้นสีเขียวนี่คือเป็นสิ่งที่เราต้องการถูกไหมครับ เราจะกำจัด ในตัว noise พวกนี้ได้ยังไง นะครับหนึ่งในวิธีที่ใช้กันก็คือทำเป็น differential signal นะครับมีพื้นที่ให้เขียนนี้ นะครับเขียนด้านล่างก็ได้เนาะอันนี้ก็ วิธีที่จะกำจัด noise ที่อาจจะถูก couple เข้าไปยัง signal ตัวนี้ นะครับหนึ่งในวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือทำเป็น แทนที่จะรับสัญญาณสัญญาณเดียวทำเป็น differential signal นะครับก็ลองมาดูเนาะ ว่าถ้าเรา ทำให้มัน เป็นแทนที่จะรับมาสัญญาณเดียวแทนให้เป็น differential signal ไป differential signal ไป วงจรจะต่างกันยังไงนะครับ ก็ผมก็ขอกรอบรูปตรงนี้ไปเลย นะครับ แล้วเราก็ปรับให้เป็น differential signal นะครับ ปรับยังไง ก็ ตรงนี้แทนที่จะ อันนี้มันไม่ยากนะครับไอตัว antenna ตัวนี้ มันมี antenna ที่แบบรับสัญญาณมาแล้วก็ให้สัญญาณออกมาเป็น differential signal ให้เรา นะครับ ก็จะออกมาเป็น ลักษณะนี้ นะครับ เข้าตัว LNA ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วตัว LNA ตัวนี้บางครั้งก็อาจจะออกมาเป็น differential output ด้วยเช่นกัน นะครับ ในทำนองนี้ นะครับ หมายความว่าไง หมายความว่า ตอนนี้ ใช่ไหมครับ โครงสร้างก็ยังเหมือนเดิมเนาะ แต่ signal ตัวนี้ออกมาเป็น differential signal แล้วก็ผ่านสัญญาณที่ carry clock ไปด้วย นะครับ นั่นหมายความว่าผมจะมี นั่นหมายความว่าไง หมายความว่า differential signal ตัวนี้ ถ้าอยู่ใน เฟสนี้ นะครับ อีกอันหนึ่งก็ต้องกลับเฟส ใช่ไหมครับ เราถึงเรียกว่า differential signal เนาะ ถ้าผมจะแทนสองสัญญาณนี้ ด้วยรูปไหนดีครับ วาดรูปไหนก็ได้นะครับ ใช้สีเขียว เนาะ ผมบอกว่าอันนี้เป็น V1 นะครับ V1 ก็มีสัญญาณ อย่าลืมเนาะ มีสัญญาณขนาดเล็ก ใช่ไหมครับ V2 ก็ จัดเป็น differential signal เนาะ ก็จะ กลับด้านกัน นะครับ แบบนี้ แต่ที่จริงมันต้อง นะครับ ที่จริง 2 สัญญาณนี้ต้องเหมือนกัน นะครับ เหมือนกันแต่กลับเฟสกันอยู่ 180 องศาแค่นั้นเอง แล้ว noise นะครับ noise ที่เกิดจาก clock ตัวนี้ก็ส่งผลณเวลาเดียวกันนะครับ ผมบอกว่าส่งผลที่ตรงนี้ นี่ก็ต้องส่งผลในลักษณะเดียวกัน นะครับ ตรงนี้ก็มีทิศทางนี้ ถูกไหมครับ นี่ก็ เป็นแบบนี้ ถูกไหมครับ แล้ว ทำยังไงล่ะ สิ่งที่เราต้องการคืออะไรครับ เส้นสีเขียวถูกไหมครับ เพราะนั้นคือสัญญาณที่เราสนใจ นะครับ แล้วถ้าผมทำการจับ ถ้าผมไม่ต้องการเอาไอ้ตัว สีเส้นสีชมพูเนี่ยเข้าวงจรเพื่อขยายเนี่ย ผมจะต้องทำยังไงครับ ก็จับจะเห็นได้ว่าอันนี้ครับเหมือนกัน อันนี้เห็นไหมครับสีชมพูเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราเรียกว่าอะไรครับ common signal นะครับ common mode นั่นเอง นะครับ เส้นสีเขียวนี้เรียกว่า common differential signal นะครับ ก็ลองมาดูกันเนาะ ถ้าผมบอกว่าผมจับเอาสัญญาณ2นี้ v1 ลบ v2 ออกมา คิดว่าจะเหลืออะไรครับ อันนี้เราพูด ในทำนองที่ยังไม่ใส่ mat เนาะนะครับ มันจะเหลืออะไรครับ ก็จะกลายเป็นว่า noise เนี่ยถูกหักล้างออกไปหมดเลยถูกไหมครับ แล้วจากที่มันต่างเฟสกันมันมาลบมันก็เสริมกันถูกไหม นะครับ สัญญาณที่ได้ก็จะมีขนาด สูงมากขึ้น ในทำนองนี้ ถูกไหมครับ แต่ว่าสีชมพูเนี่ยที่เป็น noise เนี่ยถูกหักล้างออกไปหมดเลย นะครับ แล้วผมต้องทำไง ก็หมายความว่า อันนี้ถ้าเราเอา differential signal มาหักล้างกัน ตัว noise เนี่ยจะหายไปหมดเลย ถูกไหมครับ อ่ะถ้าอย่างนี้ผมสามารถเขียน อันนี้ก็จะเริ่มเป็นสมการแล้วเนาะนะครับ ก็ลองมาดูกัน ผมสามารถเขียน v1 เป็นสมการได้ดังนี้นะครับ สมมุติอันนี้อาจจะเป็น VO เนาะคูณกับ sin omega t นะครับ บวก VCM นะครับ เราเรียกว่าเป็นอะไรครับ common mode ใช่ไหมครับ V2 เนี่ยผมก็เขียนได้แบบนี้ VO คืออะไร VO อาจจะเป็น V peak นะครับ ตรงนี้ นะครับ อันนี้ก็คูณอะไรครับ อันนี้อย่าลืมเนาะอันนี้มันกลับเฟสนะครับ ก็ต้องติดมีเครื่องหมายติดลบ VO sin omega t บวกด้วย VCM เหมือนกัน ใช่ไหมครับ เนาะก็ได้ อะไรประมาณนี้ถูกไหมครับ แล้วตรง นี้นะครับ ถ้าเราเขียนแบบนี้ ถูกไหมครับ v1 ลบ v2 ใช่ไหมครับ มันก็จะได้อะไรครับ v1 ลบ v2 v2 ตัวนี้เราเรียกว่า differential signal นะครับ ซึ่งมันจะออกมามีค่าเท่าไหร่ครับ2 VO sin omega t ถูกไหมครับ แล้วถ้าผมรวมกันมา v1 บวก v2 โทษทีนะครับ v1 บวก v2 ผมจะได้อะไรครับ ก็จะได้อะไรครับ 2 VCM ถูกไหมครับ จากสมการนี้เนาะ นะครับ นั่นหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าผมสามารถแทน v1 กับ v2 ในเทอมแบบไหนดีครับ อันนี้ก็เดี๋ยวไปทำต่อเนาะ อันนี้ก็จะได้อะไรครับ VCM ตัวนี้ นะครับ มันก็เลยมีค่าเท่ากับ v1 บวก v2 ส่วน 2 นั่นเอง นะครับ อันนี้ ก็จะได้อันตัวแปรหนึ่งแล้วเนาะนะครับ ตัวแปรนี้ v1 เนี่ยผมก็สามารถเขียน ให้อยู่ในรูปแบบของ v differential ได้ อย่างนี้ v common mode ได้ อันนี้เป็น v common mode นะเนาะอันนี้ก็จะเห็นได้ว่า v differential มันก็เท่ากับ vo sin omega t คูณกับ2ถูกไหมครับ อันนี้ผมก็เลยเขียนออกมาได้ว่า v1 ตัวนี้ก็คือ v differential ส่วน 2 บวกด้วย vcm นะครับ v2 นี้ก็เลยเขียนออกมาได้ครับลบ v differential ส่วน2 vcm นะครับ อันนี้ก็อย่าลืมเนาะนี่มันเป็นแค่ math การแสดงผลทาง math เฉยๆนะครับ อันนี้ก็อาจจะต้องจำเนาะเพราะเดี๋ยวตอนสุดท้ายเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่ามันสามารถเขียนได้แบบนี้ นะครับ อันนี้ก็เป็นพูดถึงตัว signal ไปละ นะครับ อันนี้ยังไม่ได้พูดถึงเลยว่า differential signal มันช่วยยังไงนะครับ จากที่เราเห็นเนาะเรา ถ้าทำการ เอา differential signal มาหักล้างกันเนี่ยเราก็จะ พูดไงดี ตรงนี้ ใช่ไหมครับ ตรงนี้เราเป็นจุดที่เราต้องการ ขยาย ถูกไหมครับ ตรงนี้เราต้องการขยายมัน ใช่ไหมครับ เพราะว่ามันคือสิ่งที่เราสนใจ แต่ตัวนี้ อันนี้เราจำเป็นต้องทำอะไรครับ กดมัน หรือกำจัดมันเองนะครับ เพราะว่าอะไรครับ common mode มันก็คือ noise นั่นเอง ใช่ไหมครับ เราไม่ต้องการขยาย เราต้องการขยายสัญญาณ differential เท่านั้น นะครับ การที่จะทำแบบนั้นได้ เราต้องทำยังไงครับ ลองมาดูเนาะ ถ้าผมบอกว่าใช้ ทางฝั่ง input เนี่ย ผมขยายสัญญาณ differential ทั้งสองอันเลย นะครับ วงจรที่พื้นฐานที่สุดก็คือตรง common source ของ amplifier นะครับ common source ก็มีหน้าตาแบบนี้ถูกไหมครับ อันนี้เป็นผมให้นี้เป็น VO 1อันนี้เป็น V1 เข้ามาตรงนี้ อย่าลืมเนาะ V1 นะครับ แล้วอีกอันหนึ่งล่ะครับ อันนี้ก็จะเป็น RD อันนี้จะเป็น VDD ถูกไหมครับ อีกจุดหนึ่ง สัญญาณ differential ตรงนี้ ผมก็จับเข้ากับ common source อีกอันหนึ่ง นะครับ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ นี่ก็จะเป็น นี่ก็จะเป็น V2 ถูกไหมครับ อันนี้ก็ RD อันนี้ก็ VDD นะครับอันนี้ common source เนาะอันนี้ก็เป็น V out 2นะครับก็ลองมาดูว่าเอ๊ะอย่างนี้มันจะช่วยอะไรเราไหมนะครับบอกว่าถ้า signal ผมเป็นแบบนี้ นะครับ V1 เป็นแบบนี้เขียนแค่นิดเดียวเนาะนะครับมี noise บริเวณนี้บริเวณนี้ นะครับแล้ว V2 ผมคือ เป็น differential signal มี noise เหมือนกันใช่ไหมครับ ตรงนี้ ตรงนี้ นะครับเรามาดูกัน V output อันนี้มันจะ work ไหม นะครับ V output อันนี้มันก็คืออะไรครับ common source ถูกไหม นะครับ V output ที่ได้ก็จะต้องอะไรครับกับ phase ใช่ไหมครับอย่าลืมเนาะอัตราขยายเท่ากับลบ gm คูณกับ rd ใช่ไหมครับผมก็จะได้ output หน้าตาออกมาประมาณนี้ เนาะคือมีอัตราขยายแต่ว่าเกิดอะไรขึ้นครับ ไอ้ตรง noise ตรงพวกนี้ ถูกขยายไปด้วยถูกไหม ใช่ไหมครับตัวนี้ก็จะ มีหน้าตาประมาณนี้ นะครับ โอเคเนาะแล้วตรง VO2 นะครับ VO2 ก็โดนเหมือนกันถูกไหมครับ ตรง อันนี้ก็ถูกขยายออกมา แล้ว noise ก็ถูกขยายออกไปด้วยเช่นกัน ใช่ไหมครับอันนี้ก็มาตรงนี้นี่ก็อยู่ประมาณนี้ นะครับอันนี้เกิดอะไรขึ้นครับ อันนี้ก็ดูแล้วไม่ค่อย work ใช่ไหมครับการที่จะกำจัด noise เนี่ยเราต้องเอา output 1 output 2 มาหักล้างกันอีก นะครับในกรณีที่เราคิดว่าตรงแรงดัน node นี้ไม่ได้ ไอแรงดันที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ทำให้ Transistor ทั้ง2ตัวเนี่ยหลุดจาก saturation เลย นะครับถ้าแรงดันทำให้เกิดจากไอ้ Transistor 2ตัวนี้หลุดจาก saturation เราเอา V output 2อันนี้มาลบก็ไม่สามารถหักล้าง noise ตัวนี้ออกไปได้ นะครับ เราก็ต้องมาหาวิธีใหม่เนาะ วิธีนี้ดูแล้วไม่ค่อย work ละ นะครับวิธีใหม่ก็คือเราก็ต้องมาดูว่าเราจะกำจัดไอ้ common mode นี้ได้ยังไง นะครับเขาก็เลยมีคนคิดเนาะแทนที่จะอันนี้ก็จะเห็นได้ว่าอันนี้มันขึ้นอันนี้ก็ขึ้นเหมือนกันเห็นไหมครับอันนี้ลงก็ลงเหมือนกัน หมายถึงแรงดันที่ขา gate นะครับก็เลยคิดมาว่าเอ้าเราจับ2อันนี้มาต่อกันได้ไหม นะครับมาต่ออนุกรมกัน นะครับก็เลยเกิดเป็นวงจรแบบนี้ขึ้นมานะครับ นี้มีหนึ่ง อันนี้เป็น Transistor เบอร์1แล้วกันนะครับอันนี้ก็ V2 นะครับจับมันมาต่อกัน แล้วทำยังไงต่อครับ อันนี้เห็นไหมครับ V1 เนาะอันนี้ขึ้น อันนี้ก็ขึ้น นะครับ อันนี้พูดถึงตรงสัญญาณ common mode นะครับ ก็ทำยังไงให้ เมื่อแรงดันนี้ขึ้น แรงดันนี้ขึ้นเหมือนกัน ใช่ไหมครับ ทำให้ยังไงให้มัน ป้องกัน ตรง common mode นะครับ วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือต่อ กับ ideal current source อันนี้เป็น VDD เนาะ VRD นี่ก็ RD นะครับ อันนี้ ในหนังสือรู้สึกใช้ I เนาะนี้ลบ VSS นะครับ ก็ลองมาดูอ้าวทำไมต่ออย่างนี้แล้วมันช่วยอะไรนะครับทำไมต่อแบบนี้ช่วยกำจัด noise ออกไปได้หมดเลย นะครับอย่าลืมว่า noise นี่ก็คือเราเรียกว่า common mode นะครับอันนี้ VO 1 อันนี้ VO 2นะครับ ก็ลองมาดูเนาะถ้า อันนี้ต้องเป็น อุดมคติ ถูกไหมครับ ลองมาดูกัน ก่อนที่เรา จะพูดไงดี เอาอย่างนี้ก่อนแล้วกัน ผมจะบอกว่าตรงนี้ คือบวกลบ V VGS 1ตรงนี้เป็นบวกลบ VGS 2ถูกไหมครับ แล้ว ลองจินตนาการแบบนี้เนาะผมบอกว่าเส้นนี้ อันนี้ นะครับ เป็นแรงดัน V1 V2 นะครับแล้วก็มีจุดอยู่ตรงกลาง นะครับ จุด V1 นี้ก็คือตรงนี้ V2 คือตรงนี้ จุดตรงกลางนี้ก็คือตรงนี้ นะครับ ให้เราจินตนาการนึกถึง common mode นะครับ common mode นี่ก็คือการเพิ่มขึ้นลดลง ทั้งหมดเลยนะครับ แรงดันจุดนี้ก็ด้วยเช่นกัน นะครับ แต่ในขณะที่ differential mode เนี่ย ฝั่งหนึ่งขึ้น นะครับ เนี่ยนะครับทำให้มันขึ้นยังไง เนี่ยฝั่งหนึ่งขึ้น ฝั่งหนึ่งลง อันนี้คือสัญญาณ differential mode นะครับ แต่ถ้าเป็น common mode ขึ้นลงพร้อมกัน นะครับ ในกรณีที่ แรงจ่ายตัวนี้เป็นอุดมคติ นะครับแรงจ่ายกระแสเป็นอุดมคติ การที่เราจะ ทราบได้ว่าตัวแรงดันตัวนี้ขึ้นไปพร้อมกับ common mode ก็เพราะว่า ถ้าเราดูกราฟกระแส แรงดันเนาะ ของ constant current source เนี่ยหน้าตากราฟมันจะเป็นแบบนี้ถูกไหมครับ นะครับอันนี้ถ้าเราพูดถึงตัว current source แรงดันตกคร่อม ใช่ไหมครับอันนี้เป็นกระแส I เนาะ ใช่ไหมครับกระแสคงที่แรงดันตกคร่อมเนี่ย มีค่าเปลี่ยนแปลงได้ตั้งแต่เป็นบวกไปจนถึงลบเลย ถูกไหมครับแล้วเราก็ลองมาดูตัวนี้ นะครับแรงดันตกคร่อมมันเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงไปได้ ตั้งมากมายเลยถูกไหมครับแรงดันฝั่งหนึ่งเนี่ยมันถูก fix ที่ลบ VSS ละ นั่นหมายความว่า เมื่อแรงดัน common mode ยื่นcommon mode ถูกป้อนเข้ามานะครับอันนี้ขอเลื่อนออกมานิดนึง ก็ลองมาจินตนาการเนาะแรงดัน common mode ใช่ไหมครับถูกป้อนเข้ามา V1 ขึ้นลงพร้อมกับ V2 นะครับแรงดันโหนดนี้ นะครับก็ขึ้นลงไปพร้อมกับ V2 ด้วยนั่นหมายความว่าไงครับหมายความว่า VGS 1 กับ VGS 2 จะมีค่าคงที่ อันนี้ concept นี้ต้องพยายามเข้าใจให้ได้นะครับ VGS 1 กับ VGS 2 มีค่าคงที่เพราะแรงดันตัวนี้ อันนี้เป็น current source ถูกไหมครับ ideal current source แรงดันตัวนี้ขึ้นได้ ขึ้นพร้อมกับ V1 V2 แรงดันนี้ก็ขึ้นในปริมาณที่เท่ากัน นะครับเพื่อรักษา VGS 1 กับ VGS 2 ให้คงที่ กรณีที่ common mode ทำให้แรงดันโหนดนี้ลงอันนี้ลงโหนดนี้ก็ลงด้วย นะครับเป็นปริมาณที่ทำให้ VGS 1 กับ VGS 2 คงที่ นะครับนั่นหมายความว่าไงหมายความว่า จะเขียนตรงไหนดีนะครับจากวงจรนี้ นะครับผมสามารถเขียนได้ว่า V out 1 1เนี่ยมีค่าเท่ากับอะไรครับ VDD ลบ ID 1คูณกับ RD ใช่ไหมครับในขณะที่ V out 2ก็จะเท่ากับ VDD ลบ ID 2 RD นะครับกรณีนี้คิดกรณีอุดมคติก่อนเนาะเพราะว่าให้ RD ทั้ง2ตัวมีค่าเท่ากันแล้ว MOSFET ทั้ง2ตัวนี้มีค่าเท่ากัน เหมือนกันทุกประการอันนี้ Q2 ใช่ไหมครับกระแสก็ไหลทิศทาง ID 1มันก็จะเป็น ID 2เห็นไหมครับ อันนี้จะพอเห็นเลยไหมครับสำหรับ common mode กระแส ID 1จะเท่ากับ ID 2กรณีที่ transistor 2ตัวนี้เหมือนกันทุกประการใช่ไหมครับ VGS 1ก็จะเท่ากับ VGS 2เพราะอะไรครับเพราะแรงดัน common mode นี้ขึ้นอันนี้ก็ขึ้นอันนี้ก็ขึ้นถูกไหมครับรักษาให้ GS 1เท่ากับ GS 2นั่นหมายความว่า V overdrive ก็จะเท่ากัน ถ้า Q1 กับ Q2 เหมือนกันทุกประการ threshold voltage ก็จะเท่ากัน อันนี้เราจินตนาการไปว่า transistor 2ตัวนี้อยู่ในย่าน saturation นะครับ นั่นหมายความว่าอะไรครับหมายความว่า ที่ common mode เนี่ยกระแส ID 1จะเท่ากับ ID 2เสมอ เท่ากับครึ่งหนึ่งของกระแส I ตัวนี้ ใช่ไหมครับนั่นหมายความว่าตรงถ้าผมเขียน อันนี้นั่นหมายความว่า V output 1จะเท่ากับ V output 2เสมอ นะครับถ้าผมจับ2อันนี้มาลบกันนั่นก็คือ common mode อัตราขยายของ common mode นี้จะเป็น0ไปในทันที นะครับไม่รู้ตรงนี้พูดอย่างนี้แล้วเข้าใจมากขึ้นไหมนะครับ จะพูดยังไงดีจากสมการตรงนี้เนาะผมสามารถเขียนออกมาได้ว่า V output 1ลบ V output 2ตัวนี้ จะมีค่าเท่ากับ อะไรครับลบ RD คูณอยู่กับ ID 1ลบ ID 2ใช่ไหมครับที่ แรงดัน มี common mode อย่างเดียวเนี่ย กรณีพิจารณาเฉพาะ common mode เนาะ ที่ differential เป็น0เนี่ย จะได้อะไรครับ ID 1เท่ากับ ID 2เท่ากับ I ส่วน2นะครับหวังว่าจุดนี้พวกเราจะเข้าใจแล้วเนาะ ID 1 ID 2เท่ากัน V output ก็ ออกมาจะมีค่าเป็น0นั่นเอง นะครับ อันนี้ก็คือ ของ common mode output นะครับอันนี้เป็นเหตุผลที่ว่า current source ตัวนี้ค่อนข้างสำคัญ นะครับก็ลองจินตนาการถ้า current source ตัวนี้ไม่ได้เป็นอุดมคติ ก็เราก็จะไม่สามารถไอ้ suppress หรือกำจัดไอ้ตรง common mode noise พวกนี้ออกไปได้เลย